ท่านประธานที่เคารพครับผมยุรนันท์ ภมรมนตรีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยนะครับสั้นๆครับจริงๆแล้วท่านผู้อภิปรายก็คงจะพยายามทำหน้าที่ให้ดีที่สุดแต่ว่าท่านอาจจะไม่เข้าใจหรือเข้าใจไม่ถ่องแท้นะครับสิ่งที่ท่านพาดพิงอาจจะทำให้ผมเสียหายเวลาสั้นๆครับขออนุญาตพูดแทนเจ้าหน้าที่ด้วยเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยใบที่ผมเซ็นรับนั้นเซ็นรับจริงๆแต่ใบส่งของชั่วคราวเท่านั้นนะครับคือเจ้าหน้าที่เขามาส่งเต็นท์เนี่ยเขาเอาลงจากรถไม่ได้และประชาชนตาดำๆนะครับที่รอจะนอนในเต็นท์นะครับเด็กผู้หญิงคนแก่ยุงกัดไม่มีที่นอนเนี่ยถ้าไม่มีเจ้าหน้าที่สักคนหนึ่งเซ็นรับไว้ก่อนเนี่ยเต็นท์มันลงจากรถไม่ได้พอลงมาแล้วนะครับก็ได้ประสานเจ้าหน้าที่กระทรวงการพัฒนาสังคมที่อยู่ตรงนั้นและเป็นเจ้าภาพโดยตรงเนี่ยให้เขามาตรวจนับเป็นที่เรียบร้อยเมื่อกี้ท่านประเสริฐนะครับขออนุญาตเอ่ยนามนะครับท่านก็บอกว่ามีการสั่งซื้อตั้งแต่วันที่11กระทรวงพัฒนาสังคมสั่งซื้อเรียบร้อยอาจจะมาถามผมว่าคุณแซมเคยซื้อที่เนี่ยไปบริจาคผมบริจาคบ่อยๆนะฮะไปบริจาคหลายศูนย์ในราคา360 บาทกระทรวงก็บอกซื้อถูกซื้อที่ไหนแนะนำผมแค่แนะนำนะครับหลังจากนั้นพอมาส่งก็เลยคุณแซมเซ็นรับหน่อยถ้าผมไม่เซ็นนะฮะเต็นท์นี้ก็ลงมาไม่ได้ประชาชนจำนวนมากไม่มีที่นอนครับท่านผมด้วยความเคารพนะครับไม่ตั้งใจจะค้านให้เสียเวลาแต่ว่าทำความเข้าใจสั้นๆว่าไม่ได้มีเจตนาอย่างอื่นเลยสงสารประชาชนเต็นท์เล็กๆเนี่ยนะครับมันเหมือนบ้านเล็กๆคนไม่มีบ้านอยู่เนี่ยนะครับเขาอยากแค่อาณาเขตสั้นๆได้มีบ้านเล็กๆผู้หญิงไม่ต้องนอนโป๊ครอบครัวได้อยู่ด้วยกันผมว่าเป็นสิ่งที่ดีต้องขอบคุณท่านประเสริฐที่ท่านกรุณาเป็นห่วงใยแต่ว่าผมขอแนะนำ ข้อเท็จจริงสั้นๆแค่นั้นนะครับกลับขอบคุณครับท่านประธานครับ